ไปแล้ว มาอีกแล้วนินจา ตายไปแล้วเอ้ยขอนไม้เด้ง ปาดิเอามึงไม่ปามึงบักอะไรอะเฮ้ยวัยรุ่น โอเคตายไปแล้ว
มองมันยิงผมฟรีอะ
โอเปอร์ขึ้นครับ
มอเตอร์มอเตอร์
เรียบร้อยแม่งน้ำวนใส่ผม
เฮียพาเรากำลังจะตายเดี๋ยวผมเก็บนินจาให้นินจา หญิง
นินจาลุกนั้นเอ้ยทนายลุกแล้วนะ นินจานินจา
หลังผมมาดิแล้วเราไม่มีมังกรด้วยตี้เราอะ มีการตายเมอร์ฟี่อะ โอเคสวย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
พ่อค้าเกือบตายพ่อค้าตาย นินจาอยู่ข้างหลัง กำลังชาร์จสายฟ้า
ผมไล่จับพระอยู่ผมไล่จับพระอยู่
เฮ้ยหูพาไม่